มีปัญหาหนึ่งที่ถูกถามเข้ามามากครับ เกี่ยวกับการสร้างชิ้นงานในเว็บไซต์ Canva แล้วเซฟเป็น PDF พอเซฟออกไปแล้วเนี่ย ตัวหนังสือเพี้ยน ตัวหนังสือขยับ มีวิธีแก้ไหมครับ คลิปนี้มีวิธีการง่ายๆมาฝากครับ canva.com เว็บไซต์ออกแบบที่สุดแสนจะมหัศจรรย์ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TEACHDENT SHARED นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับ อยากจะมาแบ่งปันไอเดียเล็กๆนะครับ ที่สามารถนำไปใช้แก้ปัญหาได้จริง เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยมี พื้นฐานนะครับ มีจุดกำเนิดมาจากการที่มีคนที่ติดตาม YouTube ของ TEACHDENT SHARED นะครับ มาถามเกี่ยวกับว่า ทำงานออกแบบแล้วนะครับในเว็บไซต์ Canva พอบันทึกออกไปเป็น PDF เนี่ยนะครับ PDF ไฟล์เนี่ยมันเพี้ยนมันตกมันขยับ ก็เลยอยากจะนำเสนอวิธีการง่ายๆ ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงในคลิปนี้นะครับ ก่อนจะไปชมคลิปนี้กันต่ออย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันก่อนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็อยู่ในเว็บไซต์ Canva ที่มีการทำงานออกแบบไปแล้วนะครับ ต้องบอกว่าถ้าเกิดทุกท่านบันทึกออกไปเป็นไฟล์ PDF นะครับ หรือว่าดาวน์โหลดออกไปเป็น PDF ไฟล์แล้วเนี่ยไม่มีการขยับ ไม่มีการเพี้ยน ไม่มีการตกบรรทัด คือมันเหมือนต้นฉบับเป๊ะๆเลยเนี่ย ก็ไม่ต้องดูคลิปนี้นะครับ ไม่ต้องดูคลิปนี้ เพราะว่าคลิปนี้ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ถ้าเกิดไม่เจอปัญหานะครับ แต่ถ้าเกิดเจอปัญหาคลิปนี้ช่วยแก้ปัญหาได้อย่างแน่นอนนะครับ วิธีการก็ไม่ยากครับ หลังจากที่เราทำงานออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้มีการตรวจเช็คให้เรียบร้อย เราก็ทำการดาวน์โหลดนะครับไฟล์นะครับในทุกหน้าเลยนะครับ เป็นนามสกุลหรือว่าประเภทไฟล์ที่เป็น PNG นะครับ ผมจะกดดาวน์โหลด นะครับ ดาวน์โหลดออกมาเป็นไฟล์ PNG สมมุติว่าตอนนี้นะครับผมได้ไฟล์รูปภาพนะครับมาแล้วนะครับ ไฟล์รูปภาพสมมุติว่าตอนนี้เนี่ยได้มาแล้วนะครับ ทั้งหมด 3 ไฟล์ด้วยกันนะครับ 3 ไฟล์ด้วยกัน ซึ่งไฟล์รูปภาพนะครับไม่มีการเพี้ยนแต่อย่างใด แต่ว่าถ้าเกิดมีข้อจำกัดว่าเราจะทำเป็น PDF ไฟล์เนี่ยทำยังไงครับ วิธีการก็ไม่ยากครับ หลายท่านบอกเฮ้ยทำไมก็ไม่ใช้ Word ล่ะ ก็เอาไฟล์นี้นะครับไฟล์รูปภาพมาไปใส่ Word แล้วเซฟ Word เป็น PDF มีวิธีการที่ง่ายกว่านั้นอีกครับ เราก็จะไปนะครับที่เว็บไซต์สุดมหัศจรรย์นะครับ นั่นก็คือเว็บไซต์ PDF Candy นะครับ ใครติดตามช่อง TEACHDENT SHARED เนี่ยก็จะเห็นว่า TEACHDENT SHARED เคยแวะเวียนมาที่ เว็บไซต์ PDF Candy แล้วแต่เป็นในความสามารถอื่นๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเลื่อนสายตานะครับ ช่วยกันหานะครับ ตอนนี้ผมก็หาไม่เจอนะครับ โอเค ผมเจอแล้วนะครับ PNG to PDF นั่นหมายถึงว่าเราจะทำไฟล์ PNG ให้เป็นไฟล์ PDF นะครับ เราก็จะกด1ครั้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการ add ไฟล์นะครับ ซึ่งสามารถ add ไฟล์จากคอมพิวเตอร์ก็ได้ จาก Google Drive ก็ได้จาก Dropbox ก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมก็จะทำการนะครับ add ไฟล์นะครับ ที่เลือกเมื่อกี้ ผมก็จะเลือกทั้งหมด 3 ไฟล์เลยนะครับ แล้วกด Open นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีนะครับการปรับตั้งค่าให้เราเลือกด้วยว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับ Original นะครับ A4 นะครับ สมมติว่าผมเลือกเป็น A4 นะครับ แล้วหลังจากนั้นผมกด Convert 3 ไฟล์นะครับ ซึ่งตัวเลข 3 เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนรูปภาพที่เรานำมาทำเป็นไฟล์ PDF นะครับ ในที่นี้มี 3 ไฟล์ก็ขึ้นเป็นเลข 3 ผมจะกด Convert ปึ๊บนะครับ มันก็จะติ้ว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 เมื่อครบ 100% แล้วนะครับ ก็จะมีปุ่มที่สวยงามสีเขียวนะครับ ที่เขียนว่าดาวน์โหลดไฟล์ เราก็กดเบาๆ 1 ครั้งนะครับปึ๊บ ทำการดาวน์โหลด ลองมาเปิดดูนะครับ ทีนี้ลองมาเปิดดูปึ๊บลองมาเปิดดูนะครับ สมมติว่าผมเปิดขึ้นมานะครับ ลองเปิดขึ้นมา เราก็จะได้นะครับไฟล์ PDF นะครับ ซึ่งสร้างมาจากไฟล์รูปภาพแบบนี้ไปใช้เรียบร้อยแล้วนะครับผม หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ขั้นตอนก็ง่ายๆนะครับ สร้างงานนะครับ ออกแบบต่างๆในเว็บไซต์ Canva ใส่รูปภาพใส่ตัวหนังสือตกแต่งให้เรียบร้อย หลังจากนั้นบันทึกออกไปเป็นไฟล์ PNG แล้วใช้เว็บไซต์สุดมหัศจรรย์อย่าง pdfcandy.com แปลงไฟล์ PNG ให้มาเป็นไฟล์ PDF นะครับ เหมือนง่ายๆว่าเรานำไฟล์ PNG ทั้งหมดสมมุติมี 10 ไฟล์ มารวมเป็นไฟล์ PDF 1 ไฟล์ ง่ายๆด้วย PDF Candy นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเกิดเห็นว่าเป็นประโยชน์แล้วชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TEACDENT SHARED ด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดชอบจริงๆนะครับ ก็ฝากส่งต่อคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆด้วย หรือใครมีความคิดเห็นอื่นๆนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานเว็บไซต์ Canva หรือ PDF Candy ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ การแบ่งปันทำให้โลกน่าอยู่ครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ช่วงนี้อากาศหนาวแล้ว อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านมาก บ๊ายบาย สวัสดีครับ